สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่
สวัสดีครับ
Reaction Reaction
Reaction Reaction Yeah.
กลับไปให้สุดอยู่ที่เองเอ้ยอยู่ที่ติ่งนั่นเองนะจ๊ะเมื่อกี้ลิ้นเปรี้ยไปนิดหนึ่ง
อ่า
อ่ะก็วันนี้ยังไงยังไง
วันนี้เราจะมา React กับการ comeback ครั้งสำคัญของเจ้าแม่แห่งวงการ K-POP TAEYEON กับเพลงโปรโมทมินิอัลบั้มชุดที่ 4 นะจ๊ะ What Do I Call You
อ่ะนั่นแหละก็รู้อยู่แล้วว่าแบบ TAEYEON นี่ก็คือแบบว่าตัวแม่จริงๆอะไรอย่างนี้
ใช
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในเพลงนี้เนี่ยความเป็นตัวแม่ของ
่
TAEYEON กับเพลงเพลงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงสไตล์เพลงจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยกับการ comeback รอบนี้นะจ๊ะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ไปดูกันดีกว่าค่ะกับเพลง
What do I call you
จากแทยอน
แท ยอน มีความแสดงอุ๊ยอุ๊ยอะไรเอ่ย
อุ้ย ผู้ชายเดินจากไป
เอ้ยอะไรอีกเนี่ย
Hello, no stranger. 남은 건 별로 없어. Memories, memories, memories.
ว้าว
안녕이라 했는데 왜 넌 내 옆에 있어. 그대로 그대로 그대로. 어색했던 공기에 웃음이 났어. 왜 너무 가까웠던 내 것이었던 my honey, my daisy.
Yeah, customer the first thing we need. โอ้ อ่านทัน
What do I call you? 남이잖아. 별일 없던 척 말을 거나
อื
그 렇게 꼭 껴 안았는데 So what do I call you now?
ม
What do I call you? 이럴 때엔 이름이 역시 무난할까? 연인이었던 my honey, my daisy, my only. So what do I call you now? 복잡한 밤이야. 기대 반 장난 너를 불러내 불러내 불러내. 날 데리러 내게 기대 생각해 궁금해. 적당한 거리란 건 뭘까? 'Cause this is natural. 널 매일 보는 걸 이제 나는 사람 내 것이었던 my honey, my daisy.
การลบความทรงจำหรือเปล่า
อื ม
เดี๋ยวความทรง
What do I call you?
จำ
남이잖아. 별일 없던 척 말을 거나 그렇게 꼭 껴 안았 는 데
ชอบทรงผมนี้จังเลยดูน่ารักจัง
ใช่อ้
So what do
โอ้ยน่ารักนี่น่ารัก
า ตรงนี้น่ารักกว่า
이럴 때엔 이름이 역시 무난할까? 연인이었던 my honey, my daisy, my only.
So what do I call you now? 모든 게 달라졌는데 변하지 않은데 넌 내 옆에 있고 이제는 널 뭐라 부를까? Oh no. My baby, my honey, my daisy, my only. Ooh, yeah.
คุณแม่
So what do I call you now? Now? Na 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 now.
สวยมาก
Oh.
อืมโอ
So what do I call you now?
้ ลุคนี้สวยลุคนี้สวย
What do I call you? 남이잖아. 이름이 역시 무난할까? 그렇게 꼭
ว้าว
안았는데.
ลุคนี้คือสวยม
เจ้าหญิงอ่ะ
So what do I call you now?
ากๆ อืม อืม ดูซิว่าจะมีอะไรเชื่อมไป
ไม่มีแล้ว
อะไรหรือเปล่าไม่น่ามีละ
อ่ะ มาเลยค่ะคุณเธอค่ะเริ่มเลยค่ะ
ว้าวก็รู้สึกว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ เหมือนเพลงฟังชิลๆเหมือนสไตล์11
อืม
11 happy อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพลงที่ผ่านมาในช่วงแบบช่วงที่ผ่านๆมาก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบฟังเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะสำหรับเพลงนี้ก็รู้สึกว่าดี
ได้สิแล้วเดี๋ยวฉันก็ว่าได้อยู่เยอะแบบเออได้อยู่แบบว่าไม่ได้
ได้อยู่เท่ากับได้สำหรับฉันไม่มีคำว่าได้อยู่เท่ากับไม่ได้ได้อยู่เท่ากับได้
อ่ะก็รู้สึกว่าเออชอบแบบเพลงเอาจริงๆถ้าเทียบกับ Girl Speak Out ชอบเพลงนี้มากกว่านะรู้สึกว่าแบบเออดูแบบน่ารักดูฟังสบายดูแบบเอ้ยแบบมีการแบบโยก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 อะไรอย่างงี้นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม อืมอืม
MV ก็คือดูสบายแบบดูแล้วเออแบบ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเข้าใจในความหมายที่
ดูชิลอ่ะ
อันนี้หรือเปล่านะแต่ว่าแบบถ้าให้ดูจากตัวของ MV หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันคือเหมือนแบบเหมือนคนคนหนึงที่เขาจากไปแล้วเราก็พยายามจะแบบลืมมันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
What do I call you นั่นเองนะจ๊ะก็เลยบอกแล้วก็แบบว่า แม่ก็ยังสวยเหมือนเด
สวยิทุกลุคป้าอามสาขาเกาหลีก็สวยเหมือนเดิม
ม อืม นั่นแหละมีอะไรเสริมอีกไหมจ๊ะ
ก็รู้สึกว่าถ้าใครยังจำได้เมื่อตอน Girls Speak Out ฉันเคยพูดไปว่าธันวาเนี่ยมีข่าวว่า Girls Generation จะ come back ก็
อืม
เป็น Girls Generation จริงๆ แต่มีแค่TAEYEON ที่มา
<laughs>
แต่ก็มีข่าวออกมาอีกแล้วว่าสาวๆเนี่ยก็นัดไปรวมตัวกันอีกแล้ว
เออ
แต่ไม่รู้ว่าไปรวมตัวเพื่อปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่าทำเพลง
ยังไงยังไงยังไงนะจ๊ะ
อยากใครไหนใครก็แบบใครคิดว่าแบบจะมีข่าวดีใกล้ๆนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได
อืม้ อ่ะโอเคก็ประมาณเท่านี้นะครับใครมีคอมเมนต์เมาท์มอยพูดคุยต่างๆนะจ๊ะคอมเมนต์มาบอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ อย่างที่บอกก็คือแบบใครเนี่ยมีอยากให้เราเนี่ย reaction อะไรเนี่ยก็บอกกันได้นะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเดียวกันแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับ reaction reaction ไปสุดอยู่ที่ติ่งวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า So what do I